ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามาชม อ่ารถเทเลอร์หกล้อครับ ก็จะเป็นเทเลอร์หกล้อ อ่า เอฟ ดี ครับ หัวสิง ครับ นี่ทำใหม่ครับ สีสันสวยลายสวยครับ ก็ด้านหลังนี่เป็น มี winch นะครับผม ไอ้ก็เป็น winch น้ำมันครับสามสิบตันครับผม ก็ อุปกรณ์ครบครับ แล้วก็มีเครน ขนาดอ่า สามตัน ห้าปอกสี่ชักครับคันอันนี้ ภายตรงภายในก็กำลังเก็บสายฟงสายไฟเก็บแอร์ครับ สีสันสวย กำลังเก็บแอร์ใหม่ ภาษีเต็มครับคันนี้ เอกสารครบ ก็เปิดราคาที่ หกแสนห้าครับผม ก็รับแลกทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใครสนใจก็โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสามสาม ครับ ก็ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณ เอฟ ซี จากชื่อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ขอบคุณครับ